aquaman หรืออาร์เธอร์ เคอร์รีตั้งแต่เปิดจักรวาลที่เขาปรากฏตัวครั้งแรกในหนังเรื่องที่ 2 ของจักรวาล dceu เนี่ย ผมรู้สึกเฉยๆกับเขามากเลย แต่ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าทุกวันนี้เขาจะกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเลยนะครับ เจสัน โมโมอาเนี่ยเขาปรากฏตัวครั้งแรกในจักรวาล dceu นะ ก็คือหนังเรื่อง Batman v Superman บางคนอาจจะลืมไปเลยหรือเปล่าว่าเฮ้ยเขาปรากฏตัวเรื่องนี้นะ แต่ว่าการที่เขาปรากฏตัวในเรื่องนี้เขามาในรูปแบบคลิปวิดีโอนะ ก็คือ Wonder Woman เนี่ยไปขโมย ของบางอย่างมาจากของตัวร้ายนะครับ แล้วก็ข้างในไฟล์เนี่ยมันมีเกี่ยวกับพวก คนที่มีพลังเหนือมนุษย์ก็คือพวกสมาชิก Justice League และที่น่าสนใจคือไอ้พวกตัวร้ายเนี่ยนะ มันคิดโลโก้ให้ฮีโร่หรืออย่างไรนะ เพราะว่ามันมีโลโก้ของแฟลชมีโลโก้ไซบอร์กโลโก้ aquaman Wonder Woman ก็เปิดคลิปดูนะ แล้วก็เจออาเธอร์เนี่ย มันเหมือนกับว่าพวกตัวร้ายเนี่ยไปสำรวจใต้ทะเล แล้วก็เจอคนนะครับ ยึกยึกยักยักจะทำอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง สุดท้ายก็ตู้มนะ ก็จบแค่นั้น ก็เป็นการแสดงแล้วก็ยืนยันว่าโอเค ในจักรวาล dceu เรื่องต่อๆไปเนี่ย จะมี aquaman นะครับ มากันกับเรื่องที่ 2 ที่อาเธอร์ได้ปรากฏตัวก็คือ Justice League ซึ่ง Justice League มันมี 2 เวอร์ชันนะครับ ก็คือเวอร์ชันของ Zack Snyder แล้วก็ Joss Whedon ซึ่งผมจะขอพูดรวมๆไปเลยแล้วกัน เพราะว่าที่จริงแซกเขาก็อยากจะทำโปรเจกต์ Justice League ให้สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ว่าในปี 2017 ที่หนังจะต้องฉายเนี่ย มันก็เกิดปัญหาอะไรมากมายนะครับ จนแซกได้ออกจากโปรเจกต์ไป แล้วก็จอร์จวีดอนมาแทน ซึ่งไอ้ Justice League ของ Zack Snyder เนี่ยไปฉายนู่นนะปี 2021 นะครับ แต่ที่ผมจะพูดรวมกันก็คือเพราะว่าไอ้2เวอร์ชันเนี่ย Aquaman หรืออะไรเนี่ยก็คือก็มีความใกล้เคียงกันนะ ใน Justice League ปี 2017 เนี่ย อาเธอร์เนี่ยจะดูเป็นแบบว่าดูโหดๆเคร่งขรึมเคร่งขรึมนะ แล้วก็มันจะมีฉากไอ้ที่เขาถูกเพิ่มเข้ามาก็คือนั่งทับเชือกของ Wonder Woman เชือกที่ทำให้คนพูดความในใจพูดความจริงออกมาอาเธอร์ก็พูดนู่นนี่นั่นผมสังเกตแล้วว่าทำไมอาเธอร์มันพูดอะไรแปลกๆนะ แต่สรุปก็คือนั่นแหละอาเธอร์นั่งทับเชือกแล้วก็บอกแบร์รี่มึงอย่าไปบอกใครนะไม่งั้นกูฆ่ามึงแน่ แล้วแฟลชก็บอกว่าเอ้ยถ้าโพสลงโซเชียลคงไม่เป็นไรก็ไม่ได้บอกใครเนี่ย <laughs> มันก็เป็นตลกปกฮากันไปนะครับ ก็ตามสไตล์จอร์จวีดอนนะ ส่วน Justice League เวอร์ชั่นของแซ็กเนี่ย อาเธอร์จะดูเป็นคนที่โหดเคร่งขรึมแล้วก็ไม่ค่อยพูดค่อยจากับใครดูเป็นแบบว่าเป็นนักรบไวกิ้งเลยแบบเขา firm ผมยาวอะไรเงี้ยในเรื่อง Justice League ของเวอร์ชันแซ็กเนี่ยมีหลายเรื่องที่ผมน่าพูดถึงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงในตอนที่เรื่องต่อไปก็คือเรื่อง Aquaman เดี๋ยวผมจะมีความแบบว่ามีความย้อนแย้งบางอย่างที่เกิดขึ้นในหนัง2เรื่องนี้นะครับโอเคเรื่องต่อไปก็คือเรื่อง Aquaman ปี 2018 นะเรื่องนี้บอกตามตรงว่าผมบันเทิงมาก แล้วก็มีข้อสงสัยหลายๆอย่างเพราะว่าจากการที่เราดู Justice League ของแซ็กมาแล้วและเราก็มาดู Aquaman คือหลายๆอย่างมันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ นอกจากแอตแลนติสที่ในเวอร์ชั่นของแซ็กเนี่ย อันนั้นคือเขายังไม่ได้เข้าไปในอาณาจักรนะก็ยังอยู่แค่บริเวณรอบๆซากอารยธรรมเก่านะ ในเรื่องของ Aquaman ที่กำกับโดยเจมส์วานเนี่ยเราจะได้เห็นอาณาจักรแอตแลนติสที่ดูสว่างไสวดูเจริญก้าวหน้าเป็นอาณาจักรที่โอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเลย ซึ่งในเวอร์ชั่นของเจมส์วานเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะเราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เราได้เห็นมุมมองวิธีการคิดของอาเธอร์ที่เขามีต่อคนรอบข้างและผมก็ชื่นชอบมากๆชอบมากกว่าในเวอร์ชั่นของแซกอีกนะ คือ มันดูเป็นแบบว่าดูเป็นคนที่มีอะไรน่าค้นหาไม่ได้ดูแบบว่าโหดโหดขรึมๆอย่างเดียวยังมีเล่นมุกยังมีนู่นนี่นั่นถึงมุกจะฝืดๆแต่ผมก็คิดว่าผมชอบนะ เรื่องราวของ Aquaman ในปี 2018 เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของอาเธอร์ที่ต้องไปช่วงชิงบัลลังก์โดยคำขอจากเมรานะเพราะว่า คิงคนปัจจุบันก็คือคิงออมเขาอยากจะเปิดศึกกับมนุษย์มากเพราะว่ามนุษย์เนี่ยสร้างมลภาวะต่อทะเลทิ้งของลงทะเลคิงออมก็เลยซัดคลื่นเอาขยะที่มนุษย์ทิ้งลงทะเลเนี่ยกลับขึ้นไปบนฝั่งมันเหมือนกับการเป็นเขาเรียกว่าเปิดสงครามไกลๆเมราที่รู้ว่าคิงออมคงจะไม่หยุดแค่นี้แน่นอนก็เลยต้อง เรียกอาเธอร์มาเพื่อหยุดคิงออมเพราะว่าอาเธอร์เนี่ยแม้จะเป็นลูกนอกสมรสของราชินีแอตแลนนานะแต่เขาก็ยังมีสายเลือดของราชินีก็ยังมีสิทธิ์ในการช่วงชิงบัลลังก์จากคิงออมโดยการตามหาตีศูนย์ของคิงแอตแลนด์ราชาคนแรกของชาวแอตแลนติสนะเพื่อที่จะประกาศว่านี่แหละคิงที่แท้จริงนะมันเป็นการผจญภัยนะในเรื่องนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะแต่ก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายอะไรกันไปแล้วก็อาเธอร์ก็ค้นพบอาณาจักรร่องสมุทรนะแล้วก็ไปเจอสัตว์ประหลาดนะในการแบบว่าปกป้องแล้วอาเธอร์ก็แสดงให้เห็นว่าโอเคเขานี่แหละคู่ควรในการเป็นคิงในการครอบครองตีศูนย์ทำให้อาเธอร์เนี่ยสามารถควบคุมท้องทะเลได้แล้วปกติเนี่ยอาเธอร์เนี่ยคุยกับปลาได้ซึ่งมันจะไม่มี เขาเรียกชาวแอตแลนติสคนไหนที่สามารถทำอย่างนี้ได้นอกจากคิงแอตแลนด์อาเธอร์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถทำได้แล้วการที่ได้ครอบครองตรีศูลเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นการขยายพลังและก็ขอบเขตอำนาจในการแบบว่าสื่อสารกับทุกสิ่งมีชีวิตในทะเลอาเธอร์ก็เลยสามารถควบคุมท้องทะเลได้แล้วก็เอาชนะคิงออมแล้วก็กลายเป็นราชาของชาวแอตแลนติสคนต่อไปเนื้อเรื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาพูดถึงความย้อนแย้งในจักรวาล ของแซกกับจักรวาลของเจมส์วานซึ่งมันก็ดูเหมือนกับเป็นจักรวาลเดียวกันแต่ว่ามันมีหลายอย่างที่ไม่เหมือนกันเอาอย่างแรกเลยนะใน Justice League ของแซกเนี่ยอาเธอร์เนี่ยเกลียดแม่นะเพราะว่าแม่ทิ้งเขากับพ่อไปก็คือไม่ค่อยชอบแม่สักเท่าไหร่แต่ในเรื่อง Aquaman เนี่ยอาเธอร์เข้าใจ แล้วก็โทษตัวเองว่าการที่แม่จะต้องกลับไป ในอาณาจักรแอตแลนติสมันก็เป็นเพราะเขาแม่มีเขาแม่ก็เลยต้องจากไปเขาโทษตัวเองอ่ะนี่เรื่องแรกนะ แล้วอย่างคือในเวอร์ชั่นของแซกเนี่ยพ่อแม่ของเมล่าเนี่ยตายไปแล้วในสงครามนะครับแล้วราชินีแอตแลนนาเนี่ยก็รับเมล่าไปเลี้ยงนะแต่ใน aquaman เนี่ย พ่อของเมล่ายังมีชีวิตอยู่แต่แม่อาจจะตายไปแล้วนะอันนี้ก็คือข้อที่2แล้วอีกเรื่องนึงก็คือการคุยใต้น้ำนะในเวอร์ชั่นของแซกเนี่ยการคุยใต้น้ำแต่ละทีเนี่ยจะต้องสร้างเขาเรียกว่า barrier มาคลุมไว้แล้วก็เข้าไปคุยกันใน barrier ไม่งั้นจะไม่สามารถคุยกันได้แต่ในเรื่อง Aquaman เนี่ยสามารถคุยได้เลยสื่อสารได้เลยซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะสะดวกกว่านะในเรื่อง Aquaman เนี่ยก็คุยได้เลยอ่ะไม่ต้องไปสร้าง barrier อะไรกันให้วุ่นวายนะ แล้วเรื่องของตรีศูลเนี่ยในเวอร์ชั่นของแซกเนี่ย ตรีศูลของราชินีแอตแลนนาหรือที่อาเธอร์ถือในเรื่อง Justice League เนี่ยวาลโก้หรืออาจารย์ของอาเธอร์เนี่ยเพิ่งเอามาให้เขาในตอนโตนะแต่ ในเวอร์ชั่นของ Aquaman ปี 2018 เนี่ยวาลโก้ให้ตรีศูลนี้กับอาเธอร์มาตั้งแต่สมัยเขาวัยรุ่นแล้วมันจะเกิดข้อสงสัยว่าเฮ้ยสรุปมึงอยู่จักรวาลเดียวกันหรือเปล่าวะทำไมหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจึงดูไม่ปะติดปะต่อกันสักเท่าไหร่นู่นนี่นั่นแต่ผมคิดว่าในช่วงเวลาเนี้ยในเวอร์ชั่นของแซคเขาก็เป็น ผู้กำกับอีกคนนึงแล้วก็ผู้บริหารอีกคนนึงแล้วตอนที่เจมส์วานเขามาทำเนี่ยเขาก็อยากจะใส่อะไรเต็มที่เลย รู้สึกตอนนั้น คนคุมจะเป็นวอเตอร์ฮามาดะมั้ง ที่ดึงเจมส์วานเข้ามาร่วมในโปรเจกต์ Aquaman เจมส์วานก็เลยใส่ยับเลยใส่ทุกอย่างที่เขาคิดว่าดีที่ว่าเจ๋งแล้วก็เล่าออกมาแล้วก็ดีกว่าเดิมแล้วผมก็ชอบกว่าเดิมด้วยนะ การปรากฏตัวของอาเธอร์อีกหนึ่งเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่อง Peacemaker ในซีรีส์ของ HBO ในเรื่องนี้เขาโผล่มาแบบว่าเป็น เขาเรียกว่า cameo นั่นแหละ มาแจมเล็กๆน้อยๆนะ ในเรื่องเนี่ยพวกกลุ่มของ Peacemaker เนี่ยจะไปถล่มรังของพวกมนุษย์ต่างดาวผีเสื้อแล้วนะ เขาแบบว่าไอ้ติดต่อ Justice League หน่อย เผื่อเราเอาไม่อยู่นะ แต่ Justice League เนี่ยมาช้ามากนะ Peacemaker กับทีมเนี่ยถล่มกันยับไปแล้วนะ แล้วก็นั่นแหละ คนในทีมก็ได้รับบาดเจ็บอะไรกันวุ่นวายกันไปนะ แล้ว Peacemaker เนี่ยก็เลยด่าเรื่องพวก Justice League ว่ามึงจะมาทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย เรื่องมันจบไปแล้ว กลับไปอึบกับปลาไป อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรฮาๆที่เขาล้อ aquaman นะ ชอบอึบกับปลาอะไรเงี้ย ก็รู้อยู่แล้วว่า aquaman เขามีเมียสวยนะ เขาจะไปอึบกับปลาทำไม แต่ก็มันก็ตลกตลกนั่นแหละ อะไรกันไป แล้วหนังอีกเรื่องหนึ่งที่อาเธอร์ได้ปรากฏตัวก็คือ Aquaman and the Lost Kingdom Aquaman กับอาณาจักรที่สาบสูญนะ ในเรื่องนี้บทบาทของ อาเธอร์ก็จะเป็นราชาอย่างเต็มตัวแล้ว แล้วก็ดูท่าจะไม่ค่อยชื่นชอบการเป็นราชาสักเท่าไหร่ อยากจะผจญภัยนู่นนี่นั่น แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ แบล็กแมนตาเนี่ยได้มาถล่ม อาณาจักรแอตแลนติสนะ ซึ่งปกติแล้วมนุษย์ไม่สามารถมาที่อาณาจักรนี้ได้นะ แต่ด้วยวิทยาการของ ชาวแอตแลนติสที่แบล็กแมนตาไปเจอเนี่ย เขาได้นำมาประยุกต์ใช้นะ แล้วเขาก็ค้นพบตรีศูลเวทมนต์ตรีศูลที่สาบสูญไปแล้ว เขาก็เลยใช้วิทยาการนี้แล้วก็เข้ามาในอาณาจักรแอตแลนติสแล้วก็ถล่มอะไรกันวุ่นวายกันไป เพื่อที่จะหยุดแบล็กแมนตาเนี่ยอาเธอร์เลยต้องไปชวนคิงออมไปช่วยคิงออมจากอาณาจักรทะเลทรายที่ภาคที่แล้วคิงออมโดนกักขังนะ เรื่องกระทำความผิด แล้วก็เกิดการผจญภัยอะไรกันไปนะครับ แล้วก็ช่วยกันหยุดแบล็กแมนตา แล้วอาณาจักรก็กลับมาสงบสุขดังเดิมนะ อาเธอร์ก็เลยแบบว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้ว เพื่อที่จะสานสัมพันธ์ต่อโลกทั้งสองเนี่ย ทั้งอาณาจักรใต้ทะเลแล้วก็อาณาจักรมนุษย์เนี่ย เขาจะต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนว่า ชาวแอตแลนติสมีตัวตนอยู่จริง ก็เลยประกาศให้โลกได้รับรู้นะว่าเรายินดีที่จะแบ่งปันวิทยาการและก็ความรู้ต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะสานสัมพันธ์ อ่ะ นี่ก็คือเนื้อเรื่องใน Aquaman นะครับ ก็จะประมาณนี้นะกันนะ แต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันที่แบบว่าในวันที่อาเธอร์แบบว่ายิ่งใหญ่มากๆ โลกได้รับรู้แล้วว่าอาณาจักรแอตแลนติสมันเป็นยังไงนะ Justice League ก็ไม่มีโผล่มาสักคนเลยนะ ก็น่าเสียดายเหมือนกัน ผมลืมไปเรื่องหนึ่งที่อาเธอร์ได้ปรากฏตัวในหนัง The Flash ในตอนจบของหนัง The Flash เลย อันนั้นไม่มีอะไรนะ ก็แค่แบบว่า aquaman หรืออาเธอร์เนี่ย ไปกินเหล้ากับแบรี่ แล้ว ก็แบร์รี่ก็เล่าให้ฟังว่าเอ้ยจักรวาลมันมีการเปลี่ยนแปลงนะเว้ย อาร์เธอร์ก็ดูแบบเมาเมาแบบว่าเอาเหรอแล้วกูในจักรวาลนั้นกับจักรวาลนี้เป็นยังไงมันเหมือนกันปะวะคือมันไม่มีอะไรมันก็เป็นแบบตลกโปกฮากันไปอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องของ อาร์เธอร์เคอรี่ถือเป็นการเดินทางที่ผมเรียกว่าสุดยอดเหมือนกันนะจากชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่คุยกับปลาได้วันหนึ่งเขาก็ถูกกำหนดมาเพื่อที่จะเป็นราชาแล้ววันนี้เขาก็กลายเป็นราชาที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็โอเค คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ผมคงต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ